คลิปนี้เราจะมาเก็บเมล็ดแอสโตรไฟตัมเพื่อที่จะเตรียมไว้เพาะกันค่ะ หลังจากที่เราผสมเกสรแล้ว 14-21 วัน ฝักของเมล็ดแอสโตรไฟตัมก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วค่ะ นี่เป็นตัวอย่างฝักเมล็ดที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะแห้งๆเหี่ยวๆลงไป พร้อมที่จะหลุดได้ทุกเมื่อ วิธีการเก็บก็เก็บแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถดึงออกมาจากต้นแบบนี้ได้เลยง่ายๆค่ะ นี่นะคะ อันนี้ฝักนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ เพราะว่าพองโตนะคะ ข้างในฝักก็จะมีเมล็ดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราต้องนำไปล้างอีกทีนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูกันว่าฝักเมล็ดเมื่อแกะออกมาแล้ว รูปร่างของเมล็ดแอสโตรไฟตัมจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็เก็บได้หลายฝักเลยทีเดียวค่ะ สำหรับฝักที่ไม่ติดก็จะเหี่ยวๆลงไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะไม่พองนะคะ อันนี้คือดอกที่เราผสมแล้วไม่ติดค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าดอกหรือว่าเกสรของเขาไม่สมบูรณ์นะคะ แนะนำนะคะว่าเมื่อได้เวลาเก็บแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะปล่อยไว้นานค่ะ เพราะว่าฝักเขาแตกเนี่ยเม็ดอาจจะกระจายไปได้นะคะ หรือว่า แมลงหรือว่าสัตว์เนี่ยอาจจะคาบไปได้นะคะ แมลงตัวเล็กๆนะคะ ข้างในก็จะมีเมล็ดแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลอ่อนไปจนถึงสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ เมล็ดของแอสโตรเนี่ยจะเป็นเมล็ดที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ไม่เล็กเหมือนกับ สายพันธุ์ยิมโนนะคะ จากนี้นะคะเราก็จะนำฝักเมล็ดของเขาเนี่ยไปล้างนะคะ ให้เหลือแต่เมล็ด แล้วก็นำไปตากแดดสัก2แดด เพื่อลดโอกาสการเกิดราค่ะ ไม่แนะนำให้เก็บไปทั้งฝักแบบนี้นะคะ ต้องล้างก่อนค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราเก็บไปทั้งฝักเนี่ย เยื่อของผลของเขาก็อยู่ข้างในก็จะทำให้เกิดราได้นั่นเองนะคะ วิธีการล้างนะคะ เราสามารถนำเขามาล้างกับน้ำเปล่าธรรมดาได้เลยค่ะ น้ำจากก๊อกแบบนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ พยายามเอาเยื่อหรือว่าเอาฝักข้างนอกออกให้หมดนะคะ บางฝักนะคะก็จะมีจำนวนของเมล็ดข้างในเนี่ยมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ ก็เท่าที่นกเคยนับเองเนี่ยจะมีตั้งแต่ 40 เมล็ดไปจนถึง 100 เมล็ดก็มีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของฝักเมล็ดนั่นแหละค่ะ เป็นแคคตัสที่สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ จะออกดอกได้ดีในช่วงฤดูร้อนนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าวิธีการเก็บผลผลิตแล้วก็ล้างเนี่ยค่อนข้างง่าย เพราะว่าเยื่อของผลเขาเนี่ยมีไม่เยอะนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ สำหรับสายพันธุ์แอสโตรไฟตัมนะคะ เราจะต้องช่วยผสมเกสรแล้วก็ควรที่จะผสมเกสรแบบข้ามต้นค่ะ นี่เป็นรอยที่ฝักเมล็ดหลุดออกไปตอนนกเก็บนะคะ ก็จะมีรอยอยู่แบบนี้แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็หาย ฝักเมล็ดหรือว่าดอกเนี่ยจะเกิด ตรงดอทของเขานะคะ ด้านบนยอดของต้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือเมล็ดที่เราล้างมาแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ฝักเมล็ดค่อนข้างใหญ่นะคะ ระมัดระวังง่ายค่ะสำหรับสายพันธุ์แอสโตรหลังจากนี้นกก็จะนำไปตากแดดสักประมาณ 2 แดดก็คือ 2 วันนะคะ เพื่อที่จะแน่ใจว่าเขาแห้งดี แล้วก็สามารถเก็บเขาเนี่ยไว้ในซองซิปได้เลยนะคะ หลังจากนั้น หรือนำไปเพาะได้เลยค่ะ อันนี้คือฝักเมล็ดที่ยังเก็บไม่ได้นะคะ เมื่อเราบีบค่อยๆเนี่ยเขาจะยังไม่นิ่มลงไปนะคะเพื่อนๆ อีกสัก 1-2 อาทิตย์ก็สามารถเก็บได้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เก็บฝักเมล็ดแอสโตรแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนกบ้างนะคะว่าแต่ละฝักเนี่ยได้กันกี่เมล็ดค่ะ ส่วนตัวนกนะคะที่เคยเก็บได้อย่างที่เคยบอกไปก็คือตั้งแต่ 40 เมล็ดขึ้นไปจนถึง100กว่าก็มีนะคะ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของฝักเมล็ดนั้นๆค่ะ
เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ